ตัวเนี้ยตัวที่กัดกู ตัวเนี้ยตัวที่กัด ซ่า โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันถ่ายมานอนเลย ถ่ายมานอนที่เตียงเลย มันถ่ายตัวเองมานอนที่เตียงเลยยังไงอ่ะ มันก็เลียเตียง จริงถ้าเลี้ยงในคอนโดอ่ะไม่ให้มันออกไปไหนมันจะสวยกันนี้นะเลี้ยงเงี้ยดูพื้นดิดำๆอ่ะ ยังไงวะ มุมมองมันจะเตี้ยกับเราอ่ะมุมมองมันจะแค่เนี้ย ไปละเป็นผู้หญิงเนี่ยเห็นไหม เห็นว่าถ้าเลี้ยงแมวขาวเลี้ยงในคอนโดเห็นว่าขาขอบขามันจะดำๆเห็นไหม เนี่ยชอบชอบเล่นไม้กวาด เนี่ยชอบเล่นไม้กวาดเนี่ยมันจะสกปรกนะ เนี่ยชอบ มัน เนี่ยชอบ กุยใต้รองเท้าเนี่ยเนี่ย แล้วเราก็เอาหน้าไปถูหน้ามันต่อเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเล็บมันยาวมันไม่มีที่ ที่รับเล็บ เล่นใหญ่ เล่นใหญ่สนุก มันต้องมีคนตัดเล็บอะมันรำคาญนะมันก็เลยไปคุยเล่น เมียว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  ยังไงลูก กล้องสั่น เนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาจะทำอะไร ไปแค่นี้กัน เป็นไงเป็นไง เหมือนกับเพิ่งอาบน้ำมา <laughs> ใช่ไหม Hi Good morning Chakrit Keaw ครับวันนี้เราจะมาคุยกันขำๆนะ เรื่องสินค้าจีนแดง <laughs> จีนแดงรู้จักสินค้าจีนแดงไหมเผื่อใครไม่รู้จักนะ สินค้าจีนแดงเนี่ยก็คือสินค้าที่ ที่ผลิตมาจากประเทศจีนแล้ว แล้วมัน มีการแบบ ตะกิดตะขวนเป็นเฟกเป็นนู่นเป็นนี่เป็นของที่ อ่าของที่รับมาแล้วคนด่าเออ ครับมันก็เป็นภาษาชาวบ้านที่คนเขาเรียกว่าสินค้าจีนแดงใช่ไหมอย่างกูเองก็จีนแดงเหมือนกัน เขาเรียกจีนตาจีนตาแจ็ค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 หนอซาสีเนี่ยเนี่ยเขาเรียกแจ็คเพราะอะไรวะ แจ็คหนอซาสีงกชิกจิกปล่อยก้าวจับเข้าใจปะ <laughs> รู้ยังทำไมเขาเรียกคนเรียกไอ้พวกผู้ชายจีนๆว่าไอ้แจ็คเข้าใจยัง <laughs> ที่จริงมันเป็นคำหยาบด้วย แต่กูไม่ค่อยถือหรอก <laughs> มันเป็นคำหยาบด้วยแต่กูไม่ค่อยถือหรอก ไม่ค่อยถือหรอกช่างแม่ง เพราะกูว่าด่าเขาเหมือนกัน <laughs> แสงไม่ค่อยชัดเลย มันจะมีนี่เว้ยสินค้าจีนแดงอะถ้ามันจะมีหลายอย่างเช่นอ่า เช่นยังไงวะเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังเอ่อที่ตรวจโควิดตอนนี้มาแรงสิบอันสี่ร้อยเก้าสิบมีอันละสามมาม่ายังบอกแพง กูถามมาม่าว่าละเคยเจออันละสามสิบห้าเจอวันไหนเจอปีที่แล้วนั่นมันปีที่แล้วมั่วที่หาย มั่วที่หายมาม่า มั่วอะไรก็มั่ว แบบมันตอบไม่ถูกเหมือนกันมาม่าก็เป็นคนที่ เอาใจยาก เหมือนกับมีวันที่มีที่สิ้นสุดอะเข้าใจปะ จริงๆถ้าเกิดใครได้ผู้หญิงที่วันที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะ บอกแล้วมันปวดหัว เขาจะวันไปเรื่อยๆอะมึงเข้าใจว่าผู้หญิงที่วันไปเรื่อยๆแบบวัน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 นะ มันก็คือแบบภาพหลุยชาแนล กุชชี่ แอร์เมสโอ้นึกภาพนี่คือวันไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดเว้ยแบบมันจะกลายเป็นแบบ เข้าใจปะอันนี้เป็นตัวอย่างเว้ยเข้าใจปะแบบบางทีแบบโอ้สิบอันสิบอันก็สิบถูกไม่พอนี่ก็ ไม่ต้องใช้แล้วมั้ง <laughs> ก็ไม่ต้องตรวจแล้วจริงๆคือกูไปดูเว้ยมีคนฝากกูซื้อเข้าใจปะมีคนฝากกูซื้อกูก็ไปซื้อเข้าใจปะ ฝากกูซื้อแต่ว่า ของจีนแดงมีเยอะนะมีเช่น iPhone หัวเว่ยเดี๋ยวนี้มีมือถือที่เป็นหัวเว่ยปลอมอ่ะเรียวมีปลอมอ่ะก็มีนะว่ายี่ห้อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะก๊อปแล้วแบบ มันดูจีนแดงอ่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งอ่ะเคยเห็นในนี่ป่ะอุ้ยอย่าเลื่อนเดี๋ยว เคยเห็นในนี่แบบแบบไอ เต้าอ้วนเต้าอ้วน ผู้หญิงชอบเต้าอ้วนผู้หญิงชอบเต้าอ้วน คืออย่างงี้เคยเห็นในนี่แบบกูชอบนะผู้หญิงอ้วนๆหน่อยนึงไม่เปลี่ยนเรื่องเด็ก จีนแดงอ่ะมันจะมีเนี่ยอะไรนะ ไนก้าไนกี้ไนก้า <laughs> มีอะไรนะไก่ปลอม ไก่เนื้อไก่ปลอมตีนไก่ปลอมใช่ไหมเคยเห็นในรีวิวเป็นชลาทิศอ่ะเนี่ยอันเนี้ยของที่มาจากจีนมีนี่ด้วยแบบ มันก็กูปลอมหมดอ่ะในอะไรนะนิวบันนิวบาลานซ์นิวบัลเล่นอ่ะสมมุติมันออกแค่สีฟ้า กับสีดำใช่ไหมกูออกสีแดงกูออกสีชมพูด้วยกูออกแม่งทุกสีอ่ะเข้าใจปะ คือมีอะไรก๊อปจดจดลิขสิทธิ์เป็นชื่อตัวเองก๊อปแบบ แล้วแบบคือเหมือนกันเลยเว้ยเข้าใจปะ บางทีมันมีแบบที่เมืองจีนมีนี่เว้ยถ้าเกิดใครเคยใครเคยอ่านเรื่องจีนมึงเคยเห็นดิสนีย์แลนด์ป่ะแบบมึงเคยเห็นพวกเห็นเมืองจีนมันใหญ่มากเว้ยมันจะมีเมืองมีป่าเยอะอย่างคนจีนมี พันกว่าล้านคนเข้าใจป่ะมันจะมีนี่เว้ยอะไรนะ เหมือนเป็นสิ่งมหัศจรรย์อะเช่นปีไม่รู้นะมีป่ะแบบเป็นหมู่บ้านอะไรสักอย่างเป็นหมู่บ้านปลอมเลยที่เอาไว้เที่ยวอะแล้วก็มีนี่อีกเว้ยมีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเออเคยเหมือนเป็นเฮนเฮนสโตนปลอมอะ <coughs> บางทีก็มีสะพานที่อิงจากต่างประเทศก็คือลอกกันมาเลยอะเข้าใจป่ะคือมันมีหลายอย่างมากเลยที่ปลอมอะปลอมปลอมกับแต่ถามว่ามีอะไรอีกไหมที่ปลอมมีโหมันเยอะมากอะเยอะจนแบบคือกูในวันเนี้ยคือกูยังไม่ได้หาข้อมูลนะกูก็เลยไม่รู้อะคือมันมีเยอะมากเลยที่ปลอมอะแต่ถามว่าสนุกไหมสนุก <laughs> สนุกสนุกแต่มันที่ปลอมและโดนแบนก็มีเหมือนกันบางทีมันซ้ำอะไรมากเขาก็จะโดนแบบฟ้องให้แบบทุบทิ้งแล้วก็บางทีก็ทิ้งว่าเป็นเมืองร้างเป็นป่าที่เมืองจีนมีเมืองร้างน่าเที่ยวหลายที่เมืองมันร้างอ่ะมันเหมาะสำหรับไปถ่ายหนังเก็บไว้ถ่ายหนังเก็บไว้ถ่ายรูปอะไรพวกเนี้ยไปเที่ยวอ่ะเข้าใจปะเข้าใจปะมันจะมีแบบหลายอย่างแบบอะไรเนี่ยอ๋อภูริกดไลค์เหรอขอบคุณนะครับ <laughs> เขากดไลค์กดไลค์แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับเยอะแล้วก็จะแต่ถามว่ามันจะมีอะไรปลอมไหมแบบมันจะมีปลอมอีกโน้ตบุ๊กบางทีมันก็ลอกเลยเข้าใจปะมันลอกเคยเห็นไหมมันจะมีแบรนด์ที่ Apple อ่ะมันจะมีแบรนด์เหมือนกันที่เป็นรูปผลไม้อ่ะที่แต่เป็นรูปสับปะรดนะชื่ออะไรไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้วเหมือนกันเหมือนกับไม่ยอมไม่ยอมให้ลอกอันนั้นที่อเมริกานะแต่ที่จีนก็ทำทำไปแบบ <laughs> ทำแบบคนจีนก็ซิกแซกอ่ะเหมือนคนไทยละมันแบบมันคือการแบบขโมยความลับขโมยแบบกูเห็นว่าดีกูก็ทำตามเข้าใจปะซึ่งถามว่ามันมันมันหยุดได้ไหมไอ้พวกเนี้ยหยุดไอ้ขโมยความเหมือนหยุดไอ้อะไรนะการลอกอะไรพวกเนี้ยหยุดได้ไหมหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้กูบอกเลยว่าหยุดไม่ได้ <laughs> หยุดไม่ได้ถามว่าทำไมหยุดไม่ได้มันแบบมันหยุดไม่ได้หรอก <laughs> จริงๆหยุดไม่ได้เพราะว่าเขาทำกันมานานเว้ยจะให้เขาหยุดเนี่ยแล้วถามบางทีแบบคือคนเราอ่ะมันก็โตมาจากการลอกๆกันทั้งนั้นอย่างกูเนี้ยกูยังลอกเลยเออยังลอกเลยอะไรทั้งนั้นอ่ะมันแบบมันเยอะมันของปลอมมันเยอะอะไรพวกเนี้ยแบบบางทีก็มีอย่างนั้นมึงเคยเห็นเมืองจีนปะเดี๋ยวนี้มีศัลยกรรมลอกเกาหลีนะเมืองจีนอ่ะมึงเห็นผู้หญิงจีนไหมแบบสวยอ่ะขาวเขาขาวอยู่แล้วไงแล้วบางทีแบบเริ่มลอกเกาหลีแล้วเริ่มแบบทำ Chinese pop แล้วเราก็มีอย่างนั้นเราก็ลอกอะไรไทยป๊อปไม่เห็นเหรอเราก็เริ่มลอกเกาหลีแล้วเหมือนกันเข้าใจปะการแต่งตัวชุดอะไรพวกเนี้ยเสื้อผ้าแบรนด์จีนอย่างเงี้ยก็ลอกเยอะเป็นแบรนด์ของอะไรมันไม่รู้ชื่ออะไรซื้อที่อาลีบาบาอะไรนะ you can buy อะไรพวกเนี้ยซื้อเลือกซื้อได้อะไรพวกเนี้ยหลุยปลอม Hermès ปลอมอะไรพวกเนี้ยเข้าใจปะ แบบไนกี้ปลอมอะไรพวกเนี้ยบางทีมันเมื่อเราก็มีนะเว้ยมันเยอะนะเว้ยจริงๆ เสื้อคอกลมอย่างเงี้ยลอกโคตรง่ายเลยซื้อแบบเป็นเสื้อกระสอบใหญ่ๆอ่ะกระสอบหนึ่งใหญ่เหมือนเอาเด็กเด็กเด็กห้าคนอัดไว้ในกระสอบอ่ะหนักชิบหายเหี้ย เข้าใจปะ มันแบบมันมีของปลอมเยอะเว้ยแต่ถามว่า มันสำคัญไหมสำคัญไหมว่าอะไร ถาม <coughs> โอ้ยสติดิถามว่ามันสำคัญไหมเรื่องที่ว่าคนจีนเขาเข้ามาแบบเปิดการค้าเปิดการค้าขายของส่งเสื้อผ้ามาที่ไทย มีครีมจีนด้วยนะบัวหิมะอะไรพวกเนี้ยเริ่มแบบตีตลาดไทยตีตลาดใน Lazada อะไรพวกเนี้ยถามว่ามันสำคัญไหมสำคัญเว้ยสำคัญเพราะว่า ถ้าเกิดใครอ่ะพูดภาษาจีนได้อ่ะ กับนึกภาพมีเงินทุนอ่ะแต่มึงไปเมืองจีนอ่ะมึงมีเงินทุนอ่ะแต่มึงมึงนึกภาพมึงมีเงินทุนอ่ะมึงทำงานออฟฟิศสิบปีอ่ะมึงเริ่มมีเงินทุนละมีประมาณสี่ห้าล้านละแต่ไอสัตว์เสือกโง่ไม่ได้โง่หรอกกูก็โง่เออพูดภาษาจีนไม่เป็นคุยกับแม่งไม่รู้เรื่องแม่งไม่รู้คุยชงเช้งกับมันไม่ได้ นึกภาพคนจีนอ่ะเขาจะชาตินิยมหน่อยๆเว้ยเขาจะถือว่าแบบมึงต้องพูดภาษากูได้เหมือนคนญี่ปุ่นเลยเว้ยต้องพูดภาษากูได้คนบ้านเราเหมือนกัน แต่คนบ้านเราน่าจะพูดตรงคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> ภาษาอังกฤษกูก็ยังงูปลาปลาเหมือนกันเข้าใจปะกูก็พอถ่ายได้ถ่ายได้แหละแต่ศัพท์แพทย์อะไรพวกนี้กูจะไม่ได้เข้าใจปะ เข้าใจปะคือมันก็แบบ มันเป็นอะไรที่แบบ คือ มันเป็นสิ่งจำเป็นเว้ยเพราะว่ามัน คนจีนอะถ้าพูดจริงๆถ้าหมดโควิดอะเขาจะเริ่มเข้ามาเว้ย เข้ามาเขาจะเข้าเหมือนมึงเคยนึกภาพเหมือนเมียไม่ให้มึงมีเพศสัมพันธ์หนึ่งอาทิตย์อะ แล้วมึงอยากมากอะ เมืองไทยเป็นเมืองที่คนจีนอยากมาที่สุดเลยเข้าใจปะ นึกภาพ ถ้าเกิดเราอะอยากไปญี่ปุ่นที่สุดแต่คนจีนอะมันอยากมาไทยเว้ยเพราะของเมืองไทยมันถูกเขาบอกของจริงๆเลยของเมืองไทยมันถูกมันถูก ค่าเงินเขาใหญ่กับเราเขาเลยรู้สึกว่าถูกเหมือนกันในพวกฝรั่งอ่ะมันก็มาเมืองไทยฝรั่งชอบเที่ยวหัวหิน ภาคใต้แล้วเนี่ยฝรั่งชอบหาเมียเมืองไทยรู้ไหมทำไมฝรั่งชอบหาเมียเมืองไทย เพราะผู้หญิง นึกภาพแบบ ผู้หญิง ไทยอ่ะจะเป็นคนผิวสีแทนส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่ลูกคนจีนนะจะผิวสีแทน แล้วก็จะแบบ เต้าแก้มอ่ะคนนี้คนที่เป็นคนอีสานกับคนใต้เต้าแก้มกับตาสองชั้นกับหน้าใหญ่หน้าใหญ่อ่ะหน้าหน้าแก้มอ่ะหน้าใหญ่อ่ะเข้าใจป่ะหน้าใหญ่อ่ะแบบหน้าเหมือนหน้าใหญ่อ่ะเข้าใจป่ะซึ่งมันมันตรงสเปคฝรั่งเว้ยเข้าใจป่ะหน้าใหญ่อ่ะหน้าเหมือนอินเดียหน้าคล้ายๆอินเดียแต่เป็นผิวสีแทนหน้าไทยไทยไทยๆมีความอินเดียนิดนึงอ่ะโอ้โหแบบสเปคฝรั่งเลยเว้ยจริงๆจริงๆเว้ยจริงๆฝรั่งเขาชอบผู้หญิงยิ่งผู้หญิงอีสานโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรเอาใจบักฝรั่งหลาย <laughs> เอาใจบักฝรั่งได้ดีเลย ทั้งเรื่องกิจกรรมการเป็นเมียและกิจกรรมบนเตียงฝรั่งแค่หาเงิน <laughs> ฝรั่ง บักฝรั่งอ่ะบักฝรั่งเขาเรียกฝรั่งฝรั่งฝรั่งมาบ้านเรา happy happy ชอบกินเหล้าเต้นกอดผู้หญิงอุ้มผู้หญิง <laughs> โอ้ยเหี้ยอย่างหลุดอ่ะไอ้เหี้ยฝรั่งในในในอะไรนะในชื่ออะไรนะในข้าวสารอ่ะโหแม่งอย่างรั่ว <laughs> แม่งเหมือนเหมือนเหมือนอัดอั้นอ่ะเหมือนภาพลักษณ์กูเสียไป <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนกูพร้อมผสมพันธุ์อ่ะ <laughs> เอาจริงเว้ยให้กูนอกเรื่องมานานละก็เรียนภาษาจีนไว้ก็ดีนะจริงๆมันก็ไม่ได้แย่นะเรียนให้มันพอแบบไถๆหน่อยอ่ะให้มันพอไถได้บ้างอ่ะเก่งเลยคงไม่ได้แม้แต่ไอ้ฝรั่งไมเมเนสที่มันอยู่ไทยอ่ะมันก็ยังพูดไทยเก่ง <laughs> เก่งไหมก็ยังไม่มันก็ยังไม่สุดอ่ะเออบางบางคำมันยังงงๆอยู่เลยอ่ะ <laughs> คิดดูเหมือนกันแหละเนาะ Goodbye หวังว่าจะคนดูจะไม่ได้อะไรเลยนะหวังว่าคนดูจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากดูหน้าตาหน้าตาดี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  Shut your mouth Shut your mouth Shut your mouth ผมว่าคนดูจะไม่ได้เลยเลยเต้าอ้วนเต้าอ้วนขาวไงผู้หญิงเห็นแล้วแบบมีอารมณ์อะไรพวกเนี้ย